สองสามยี่สิบสี่นี่ตัวอีกตัวอ๋อยังแบบนั้นวันสองสามสี่ห้าหกอีกทัดแบบนั้นอ๋อยังปากดีนั่นไหมวันสองสามสี่ห้าหกช็อตนี่ตัวล่างแบบนั้นวัน ต้อแรกอะไรก็ได้ที่คุณทำ Mababo yan. Mababo yan. Mababo yan. Baba. Baba. Bata kayo. Kayo. Ganun. Ganun lang. Ganun. Lang. Ganun, lang. Ganun lang. Ganun naman. Ganun naman. Ako magsasabi kapag ulit ko. Ikot dito. 啊，没谢各位。